สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยลำเพลิน Official ครับบรรยากาศช่วงแรงๆครับสี่โมงครับเมื่อกี้เอ่อฝนตกลงมานิดนึงลม ดีที่เอาเวทีอยู่ครับ งานเข้าเยอะมากเลยครับลำเพลินโชว์ตอนนี้ ได้ยินข่าวว่าห้าหกเจ็ดแถวพัทยาโลตัสมีนบุรี แล้วก็พัทพัทยานะครับสวนน้ำดีๆ สระบุรีโอ้ลายหมองลายบอลครับลำเพลินโชว์ครับลำเพลินโชว์ลำลำลำเพลินโชว์ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับบรรยากาศ เก็บนะครับเริ่มเก็บของแล้ว
ครับก็
สวัสดีครับตกบ่แห้งแล้วมันล่มลงหนึ่ง
มันลมแห้งว่ะฝนมันค่อยๆแต่ลม
อืม
ว่ามันหยังเอารถ
กำลังเก็บนะครับอาร์ตพวงมณีพวงมณีมากินก๋วยเตี๋ยวเหรอ สุดยอดเลยน่ะเอาแต่เนื้อเปื่อยนะฮะแล้วก็ไม่มือหรอกอู้เป็นตะลื่นแท่นี่แม่มันดินอีหยังนอนนี่สวัสดีพวงมณี
สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวอะไรลงเฟซอย่าพูดอยากจะพูดอะไรมันจะชอบ
พวงมณีคืออะไร
ของเธอไม่มีครับ
โอ้
ไม่ดูรถเถอะ
ฮะ
นั่งอยู่เขานั่ง
แมน
มันมันนี่มันนี่แหม่มันนี่เจ้าเลย
บ่เป็นหยัง
เอาเขาเส้นเจ้าแล้วโอ้ยหลวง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 โอ้ยพอ
โอ้โอ้
ขี้ดินแหม่
สุดยอดอีหลีอ่ะ
ยังเข้าไปบ้านมาได้ด้วยเนี่ยต้องถอยไปหน้าบ้านคือรถไม่การไม่ได้ด้วยเนี่ยนะ
พัก
จ้า
มีเหลืองผสมยังไงก่อน
เอาก็ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วก่อน ไปสั่งมันอยู่เด็กไปสั่งมันอยู่ฮะ
ไปเอาผัก ไปเอาผัก ผัก
ผัก
อืม
จ้าแป๊บนึงเดี๋ยวหนูหนูปรุงนี่ไปข้าวเดียว เดี๋ยวมากินเส้าเย็นก่อน มันจะไม่อร่อยมันหวาน
บรรยากาศอืม
นะคะกินหวานนะคะเชื่อม
เอาแต่เนื้อเปื่อยนะป๋า
หวานเชื่อม
คันหัวมากเลย
คันหัวพ่อต้องไปสระผม
ฮะ บอบอมีหยัง ลมแรงใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ
ประเด็นใน ก๋วยเตี๋ยวกำลังอร่อย เดี๋ยวไปผักก่อน เนื้อ ที่แบบผักได้นี่วะ เอาผลพางามเนาะ
มีผักกาดหอมไหม
นี่ผักนี้ไงผักไอ้ เนี่ยเลิศเลิศผักที่เลิศที่สุดเลยพ่อ เลิศมากเลิศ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 
งานเข้านะครับผมงานเข้าเยอะเลย
พี่น้องพักมึงพักนะฮะพี่น้องพักพักเขาเฮียแตก พัก
ว้าว
งานเข้าเยอะไปรัวๆเลยใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
อืม อุ้ยเลิศพัทยามาที่เดือนหน้าเหรอ
เออ ธันวา ธันวา
เออเลิศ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 
นี่ครับพี่น้องครับ ห้า พัทยาสายสาม
อืม มีมีมี
หก
มียิปซ่าไหม
สวนน้ำดีดีปาร์ค เจ็ด โลตัสมีนบุรี
เราต้องมีบริตลอด
พี่น้องครับโอ้
เลิศ ไปทัวร์กรุงเทพแล้วเหรอ
แน่นอนสิ
ของเขาดีจริงเนาะ
งานเข้ารัวๆเลยครับ
ของดีจริง
อร่อยไหม มาตรฐานเบาๆเลยใช่ไหม
แบบ
พา พาพวงมณีไปแกะมาลัย
อืม
เมื่อยว่าซั่น เดี๋ยวสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวดอก
หิวข้าว หิวข้าว อืม
อืม
อะไรอ่ะ
เปื่อยอย่างเดียว
สุดยอด
เปื่อยแต่แซ่บอีนุ่ม
อ
อืมื
ม เนี่ยฮะ
เอาเครื่องวะ เอาเครื่องกันวะ
บ่บ่
พ่อทุกคนเนี่ย ได้ก๋วยเตี๋ยวหนู
เปิดนี่ให้แหน่
เป็นไง
พริก
อืม
มานี่เครื่อง
อยากกินเครื่อง
กระเทียมเจียวใส่ให้ข่อยหลายบ่นี่ อ่ะ ใส่มาอีกแหน่จักสอดเอา นี่นี่เปา เทียมเจียวเขามากินเทียมเจียว น้ำปลา น้ำตาล โอ้ย
อืมเลิศ
หายากยากตัวนี้
แม่นบ่
คนมันเอาหลายคนมันหูสูตรหรอไหม เดี๋ยวนี้มัน คนมันหูสูตรหรอไผมัน
โอเค อ่ะ เจอกันคลิปหน้านะครับ พวงมณี
อืม
เอาน้ำแข็งมาไหม
อืม
เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ